สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ถ้าคนที่ได้ดูคลิปครั้งที่แล้วนะคะ ก็จะเห็นที่โชว์รูมอะค่ะเขามีกระเบื้องแผ่นใหญ่ แล้วก็สวยงามแต่ว่าเราไม่ได้พูดถึงนะคะ ฉะนั้นนะคะในคลิปนี้เนี่ยจอยก็จะพามาพบกับคุณเต๊ะเขาจะพาชมกระเบื้องแผ่นใหญ่นะคะ สวัสดีค่ะคุณเต๊ะค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเต้นะครับจากบริษัทไทยสุงอิมปอร์ตเอ็กซ์ปอร์ตนะครับผม
จะมีกระเบื้องแผ่นใหญ่มากๆเลยนะคะ จะเป็นกระเบื้อง book mat แล้วก็ big slab นะคะกระเบื้องพวกนี้เนี่ยเอามาใช้ในส่วนไหนนะคะ
ครับผม แตกต่างกันอย่างไรใช่ไหมครับ
แตกต่างกันยังไงกับกระเบื้องแผ่นเล็กนะคะ เดี๋ยวยังไงคุณเต๊ะฝากอธิบายนิดนึงได้ไหมคะ
bookmat เนี่ยคือกระเบื้องเนี่ยที่ผลิตเลียนแบบหินธรรมชาตินะครับ เกิดจากการเผาด้วยอุณหภูมิ
ค่ะ
1,300 องศาขึ้นไปนะครับทำให้ตัวเนื้อมวลของเขาเนี่ยมีความควบแน่นมาก การดูดซึมน้ำที่ต่ำด้วย ดังนั้นความแข็งแกร่งก็จะมีมาก คุณสมบัติต่างๆเนี่ยก็จะมีข้อดีที่แตกต่างกันไปนะครับคงทนสวยงามราคาถูก
ค่ะ book mat ก็คือเหมือนทำเป็นหนังสืออย่างนี้ใช่ไหมคะคือเอาสองแผ่นมาต่อกัน
ใช่ครับผม 2ถึง3ถึง4อะไรเงี้ยครับ ก็จะมีแต่ละซีรีส์ก็จะมีลาย random ที่แตกต่างกันไปนะครับ อาจจะต่อกัน 4 แผ่นและเป็นลวดลายต่างๆนะครับ หรือว่าสลับ
ค่ะ
pattern กันก็จะมีลวดลายใหม่ๆเกิดขึ้นได้ด้วย
แล้วในกระเบื้องของ book mat อะค่ะเขาจะใช้ในพื้นที่ส่วนไหนอะคะ
ในส่วนของงานโรงแรมนะครับ งานล็อบบี้ต่างๆ หรือว่าบ้านสไตล์ luxury ต่างๆนะครับ ก็สามารถจะใช้ในห้อง living หรือว่า adapt เป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ปิดผิวเป็น top counter เป็นโต๊ะรับประทานอาหารก็ได้เช่นเดียวกัน ใช่ครับ
ทำได้ทุกอย่างเลยอะค่ะ พาคุณเต้พาไปชมเลยค่ะ
ได้เลยครับผม เบื้องต้นก็ขอแนะนำเป็นห้องประชุมนี้ก่อนนะครับ
อันนี้ book mat
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นลวดลายของ Bookmat นะครับ ขนาดเมตร20คูณ2เมตร40เซนนะครับผม
ค่ะ
ก็จะมีลวดลายทั้งหมด 4 ลวดลายนะครับผมสามารถจะสลับตำแหน่งเพื่อว่าจะให้ลายแตกต่างกันไปได้นะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องการดูแลรักษาเนี่ยตัวกระเบื้องนะครับมันจะมีรูพรุนน้อยอย่างที่ได้แจ้งไปเบื้องต้นตอนแรกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ดังนั้นทำให้เรื่องของฝ้าต่างๆ หรือว่าคราบเชื้อราอะไรต่างๆนะครับมันขึ้นยากเมื่อเปรียบเทียบกับหินนะครับแทบจะไม่เกิดขึ้นเลยด้วย
ค่ะ ค่ะ แล้ววิธีการทำความสะอาดอย่างเงี้ยเวลาเราแปะที่บ้านเนี้ยทำไงเอาผ้าถูๆได้ไหม
ได้เลยครับม็อบแห้งธรรมดาเลยง่ายๆใช่ครับ
ม็อบแห้งก็ถูง่ายทำความสะอาดง่าย
เช่นเดียวกันนะครับ พวกพื้นนี่ก็จะเป็นกระเบื้อง Big Slab เหมือนกัน
อุ้ยเพิ่งเห็น
ก็จะเป็นขนาด 90คูณเมตร80 เดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆอีกครั้งหนึ่ง
อุ้ยอันนี้หินแบบสีเหมือนหินจริงมากๆเลยอะค่ะดูสิ
ใช่ครับ ส่วนของกระเบื้องเนี่ยครับจะมีความคมชัดในเส้นลายที่ใกล้เคียงหินธรรมชาติมากยิ่งขึ้นในยุคปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆนะครับทำให้สีแล้วก็ลวดลายเนี่ยชัดเจนมากกว่ายุคเก่าๆ
ค่ะ ใหญ่โตมาก
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็น bookmat อีกซีรีส์หนึ่งของเรานะครับ ที่มีขนาดเมตร60คูณ3เมตร20นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะลักษณะอลังการคล้ายหินเลย และที่สำคัญของเขาเนี่ยครับตัวรายการนี้นะครับ ก็มีความหนาเพียง 6 มิลเคลื่อนย้ายและติดตั้งได้ง่าย
จับดูก็มันไม่มีขอบเลยอะ
ใช่ครับ จบงานได้เนียนกว่าหินธรรมชาติแน่นอนอยู่แล้วครับ
นุ่มแบบ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับคนที่กำลังมองหากระเบื้อง decorate นะคะ book mat ตอบโจทย์มากๆค่ะ
ครับต่อมานะครับก็จะเป็นกระเบื้อง Big Slab นะครับผม Big Slab Series ของบริษัทไทยสุงนะครับ
ค่ะ
Big Slab Series ก็คือกระเบื้องขนาดใหญ่ที่มีแรงบันดาลใจจากหินอ่อนธรรมชาตินะครับก็
อืม
จะมีการผลิตเลียนแบบหินอ่อนธรรมชาติหลากหลายชนิด ใหญ่จนไปถึงเมตร60คูณ3เมตร20นะครับ
อืมใหญ่มาก
คอนเซปต์เขาก็คือว่าให้มีรอยต่อน้อยที่สุด แล้วก็ในเรื่องของการดูแลรักษาง่ายที่สุด
ค่ะ
ลายเส้นต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนหินจริงเลย แล้วก็เริ่มต้นของเราเนี่ยมีความหนาอยู่ที่ 6 มิลจนไปถึง 12 มิลนะครับผม
ค่ะ แล้วอย่างยิ่งบางยิ่งอะไรเงี้ยมันโอกาสที่แบบมันจะแตกร้าวง่ายกว่าแบบหนาไหมคะ
ความแข็งแกร่งจริงครับเมื่อติดตั้งไปแล้วเนี่ยมันรับแรงได้เท่ากันอยู่แล้ว เพราะว่าเผาด้วยอุณหภูมิเดียวกัน ก็คือมากกว่า 1,300 องศาเซลเซียสเหมือนกัน
ค่ะ
ดังนั้นความควบแน่นอะไรต่างๆ เมื่อติดตั้งแล้วคงทนถาวรแน่นอนนะครับแต่ว่าที่เขาบางเนี่ยเพื่อว่าในกรณีที่ว่าเอาไปใช้
ค่ะ
adapt ต่างๆ อย่างเช่นงานเฟอร์นิเจอร์
ค่ะ
งานตกแต่งพื้นผิวผนังต่างๆอะไรเงี้ยครับจะได้เคลื่อนย้ายได้ง่าย
ค่ะ
หรืองานโรงแรมเปิด renovate อยู่อะไรเงี้ยครับยังให้คนเข้าพักได้เหมือนเดิมขึ้น
ว่าแบบมันบางมันก็เลยยกย้ายง่ายติดตั้งง่ายอะไร
ใช่เคลื่อนย้ายง่ายใช่ครับ ใช้แรงงานน้อยลงต้นทุนก็ประหยัดไปด้วยใช่ครับ
คือบางเนี่ยก็คือแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะ
ครับแล้วก็มีขนาดตั้งแต่ 75คูณเมตร50นะครับแล้วก็อันนี้เป็น 90คูณเมตร80อย่างเงี้ยครับรวมถึงเมตร20คูณ2เมตร40นะครับก็สามารถจะมาเลือกชมได้ที่โชว์รูมไทยสุงของเราได้เลยนะครับมีทั้งผิวเงาและผิวด้านนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมของกระเบื้อง
ค่ะ ค่ะ
Big Slab นะครับก็คือสามารถจะทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้นะครับเป็นวัสดุปิดผิวได้
ค่ะ
เช่นซิงค์ตัวนี้ของเรานะครับ
ที่เราดูกันไว้ครั้งที่แล้ว
คือของเราเนี่ยมันจะแตกต่างกับหินธรรมชาตินะครับมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป อย่างเช่นกระเบื้องก็คือวัสดุที่เลียนแบบธรรมชาติมานะครับอาจจะไม่ได้
ค่ะ
100%ที่ว่าเป็นเนื้อเดียวกันทั้งแผ่น
ค่ะ
แต่ว่าในเรื่องของการดูแลรักษาการดูดซึมน้ำการเกิดคราบเชื้อราอะไรต่างๆเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยของเราก็จะมีน้อยกว่า
ค่ะ อืม
น้ำพริกน้ำหกอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ต้องกังวลเลย
ค่ะ ไม่ต้องกังวลเลย
ใช่อีกส่วนหนึ่งที่แจ้งว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับก็จะกลายเป็นโต๊ะนะครับโต๊ะทานอาหาร
ค่ะ โอ้ใช่เมื่อกี้เห็นโต๊ะตัวหนึ่งครั้งที่แล้วอ่ะจะบอกว่ามีโต๊ะหนึ่งสวยมากทาดานเนี่ยค่ะโต๊ะทานอาหารสวยแบบสวยเลยอ่ะอันนี้คือเราแค่เอาขามาหาขามาแล้วเราก็
ใช่ ใช่ครับ วางได้เลย
วางทับได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ทางนี้ประกอบให้ด้วยไหมอะคะค่ะ
ถ้าสมมติว่าสนใจก็ inbox เข้ามาถามเราได้ในส่วนของโต๊ะเนี่ยก็สามารถจะเลือกขนาดได้ว่าอยากได้เป็นกระเบื้องขนาดไหนถึงเวลาเราเบื่อลายนี้เราเปลี่ยนก็ได้เพราะว่าต้นทุนมันไม่ได้สูงเท่าหิน
อ๋อ ค่ะ อันนี้ราคาเท่านี้เองเหรอ
ใช่ครับใช่ครับราคาต่อแผ่น
ฮะ
เบื้องต้นแอบกระซิบนะครับว่าราคาที่ติดอยู่หน้าสติกเกอร์นี้เป็นราคาตั้งเท่านั้นนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
ก็ราคาที่แปะอยู่อ่ะมันก็เป็นราคาหลักพัน นะคะกำเงินหลักพันน่ะเขามาซื้อได้แล้วนะคะแผ่นนี้สวยจริงๆแข็งแรงด้วยนะคะ
ใช่ครับ เฟอร์นิเจอร์อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่แนะนำอาคารสำนักงานนะครับที่ต้องการความ luxury ปรับ look ให้ห้องประชุมของท่านดูทันสมัยมากขึ้นนะครับแนะนำ BOOKMATCH SERIES ที่มีขนาด1.60 เมตรคูณ3เมตร20รายการนี้ก็นำมาทำโต๊ะห้องประชุมเลยครับ2แผ่นต่อกันยาวสุดนู่นนั่งได้ 20-30คน
สุดยอดปลายใหญ่
ครับเวลาคุยกับลูกค้าอะไรต่างๆก็ทำให้มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นด้วย
ใช่ค่ะเอาไว้รับแขกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคงจะจุใจกันแล้วกับเรื่องราวกระเบื้องซีรีส์ที่เป็น Book Mat แล้วก็ Big Slab นะคะอยากให้เข้ามาชมโชว์รูมที่นี่จริงๆเพราะว่าคุณก็จะได้สัมผัสความเงางามอาจจะเอาแบบบ้าน
Perspective ของลูกค้าที่มีดีไซน์ไว้แล้วมาให้เราเทียบวัสดุใกล้เคียงก็ได้นะครับเดี๋ยวเรา
ใช่ค่ะไงอย่าลืมแวะเข้ามาชมกันนะคะยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืม Subscribe Channel
ไทยสุง Tile Official ด้วยครับ
สวัสดีนะคะ